สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาแบ่งปันวิธีพับเหรียญโปรยทาน ดอกไม้แบบนี้นะจ๊ะ อันนี้เรายังไม่ได้ตั้งชื่อนะ เราถ่ายวิดีโอไว้ก่อนนะ เดี๋ยวชื่อไปคิดทีหลัง <laughs> วันนี้ฝนไม่ตกก็เลยถ่ายไว้หลายๆคลิปเลย แบบนี้นะ ของเราใช้แสงธรรมชาตินะ สีอาจจะ แดดก็มี ไม่แดดก็มี ไม่เอ่ย ก็ดอกเล็กๆ น่ารักดี แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนจะชอบด้วยหรือเปล่าเลย เอามาแบ่งปันก่อน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ เริ่มจากอุปกรณ์มีริบบิ้น เป็นริบบิ้นพิมพ์ลายแบบนี้นะ จริงๆมันเป็นม้วนใหญ่แต่ว่าเราใช้จะหมดแล้ว แบบนี้นะ พิมพ์ลายเป็นลายเส้น เป็นสีมีลายด้านเดียว อีกด้านหนึ่งมันเป็นสีขาว แบบนี้นะ เผื่อเพื่อนอยากได้มาใช้เนาะ ก็มีเหรียญ1บาท วิธีทำเริ่มจาก ตัดริบบิ้นเบอร์2 ความยาว 13 นิ้ว ใช้ทั้งหมด 4 เส้น นะ 4 เส้น ตัดปลายให้แหลม ทั้งสองด้านจะได้สอดง่ายๆนะ อ๋อ แต่ตัดไม่ตรง วัดไปที่ 3.5 หรือ 9 เซนก็ได้ แบบนี้นะ เห็นไหมเอ่ย 3.5 เอา ออกมา1เส้น เอาฝั่งที่สั้นขึ้นด้านบน เส้นที่2 คล้องเข้าไป เส้นที่3และ4 สอดเข้าตรงนี้ ดึงออกมากางออก เอา2เส้นลอดผ่าน ดึงให้ชิด วางเหรียญ1บาท 2บาท 5บาทได้หมดเลย วางลงไป เส้นด้านบน พับลงมาด้านล่าง ขวาไปทางด้านซ้าย ล่างขึ้นบน ซ้ายสอดไปที่ทางด้านขวามือ แบบนี้นะ พลิกกลับ สอดเก็บเส้นที่สั้นที่สุดตามที่เพื่อนถนัดเอาเส้นในก่อนก็ได้ พับไปเลย เสร็จแล้วพลิกกลับมาด้านหน้า จะเริ่มจากเส้นด้านบนก่อน ขอดูแบบก่อน <laughs> วันนี้สอนไปหลายอันแล้วลืม เส้นด้านบน ดูนะ เส้นด้านบน บิดไปทางด้านซ้ายมือ บิดไปทางด้านซ้าย แล้ววกกลับมาที่ด้านขวามือ จะได้เป็นมุมแหลมๆแบบนี้ ดูนะ เห็นชัดไหมเอ่ย แบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จแล้ว จับตรงๆ พับลงหนึ่งครั้ง ม้วนเข้าหนึ่งครั้ง แบบนี้นะ แบบนี้ ใช้ปลายริบบิ้นสอดไปที่ ตรงนี้ ค่อยๆดึง เห็นไหมเอ่ย จะได้แบบนี้ ทีนี้เราก็หมุนหนึ่งครั้ง ทำเหมือนเดิมเลยทีเนี้ย เส้นด้านบน ปิดไปทางด้านซ้าย วกกลับมาด้านขวา จับตรงๆ จับตรงๆ พับลงหนึ่งครั้ง ม้วนเข้าหนึ่งครั้ง แบบนี้นะ ใช้ปลายริบบิ้นสอดลงตรงนี้ ทำเหมือนเดิมให้ครบทั้ง4เส้นเลย จะตรงนี้เราขอทำเร็วหน่อยนะ เพราะว่า ทุกอย่าง ทำเหมือนกันหมดเลย ไม่เอ่ยครบ4เส้นแล้วจะได้ลักษณะนี้ ทีนี้เราก็ มาดึงมาปรับมาทำให้เขาสวยเนาะ บางเส้นมันยังไม่สวย บางอันมันยังไม่เท่าเพื่อน เราก็ทำให้เขาสวยๆ เห็นไหมเอ่ย พอเราได้แบบนี้เสร็จแล้ว แบบนี้นะ เห็นชัดไหมแน่เอ่ย ไม่แน่ใจ พอได้แบบนี้เสร็จแล้ว จะเป็นแบบนี้นะ เราจะเริ่มจากเส้นด้านซ้ายมือ เส้นนี้ เส้นด้านซ้าย บิดออกหนึ่งครั้ง บิดออกไปด้านนอกหนึ่งครั้ง แบบนี้ แม้สองเส้นมันจะขนานกันอยู่ เอียงขวาเล็กน้อย เอียงขวาเล็กน้อย นี่นะ จับตรงๆแล้วบิดออกหนึ่งครั้ง แบบนี้ ใช้ปลายริบบิ้นสอดลงตรงนี้ ตรงนี้นะ นี่ตรงนี้ แม้เขาจะมาออกตรงนี้นะมาออกด้านล่าง ออกด้านล่างใต้เส้นตรงนี้แล้วก็ดึง ไหมอย่าเพิ่งดึงแน่นนะค่อยๆดึง เดี๋ยวเราค่อยมาปรับอีกทีทีหลังเส้นด้านซ้ายมือ ทำเหมือนเดิมบิดออกหนึ่งครั้ง จับตรงๆเอียงขวาเล็กน้อย เอียงขวาเล็กน้อยแล้วบิดออกหนึ่งครั้ง นี่ ใช้ปลายริบบิ้นสอดลงตรงนี้ ทำเหมือนเดิมให้ครบทั้ง4เส้นเลย เดี๋ยวนะ ตรงนี้มันจะออกยากเราไม่มีเล็บก็เลยขอใช้ปากคีบหน่อยเนาะ ทำเหมือนเดิมเลยเส้นสุดท้ายก็เหมือนกัน ครบ4เส้นแล้วจะได้ลักษณะนี้ ทีนี้เราจะมาดึง ให้สวยงาม ตรงนี้มันพับ แล้วก็ค่อยๆปรับ ตรงไหนมันยังไม่สวย ตรงไหนมันยังไม่เท่าเพื่อน แล้วก็ เหมือนเดิมทำให้สวย สมมติว่าถูกใจฉันละ พลิกกลับมาด้านหลัง ใช้กรรไกรตรง ตัดเส้นที่สั้นทิ้งไป นี่นะ สอดเก็บ ธรรมดา สอดกลับเฉยๆ ครบ4เส้นแล้ว แล้วก็ ตัดตกแต่งด้วยกรรไกร ซิกแซก ฟันโค้งเนาะ ถ้าเพื่อนไม่มีฟันโค้งก็สามารถใช้ฟันปลาได้ ก็ตัดไปเลย พวกนี้ใช้เทปใสแปะหน่อยกันหลุด เพราะว่าเดี๋ยว จริงๆมันไม่หลุดหรอกแต่ว่าเรา งานของเราเราชอบแปะเทปใส่ เพื่อความแข็งแรงของงานเนาะ เสร็จแล้วเรียบร้อยวิธีทำก็ ง่ายๆ แต่ทำให้สวยมันยาก ดอกเล็กๆน่ารักดี แต่ไม่รู้เพื่อนจะชอบด้วยไหม ไปแล้ว